อ่าสวัสดีครับมาพบกับ Ranger GG Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับห่างเหินกันไปมาประมาณเดือนหนึ่งนะครับเก็บตัวนะครับแล้วก็ไป ทำภารกิจเล็กๆน้อยๆครับเลยช่วงนี้ Ranger ก็ ห่างเหินกันนิดหนึ่งนะครับก็กิลนะครับ ผมก็พยายามคัดคนออกไปครับยังไงก็ ใครที่ได้ฟังได้ชมคลิปนี้ก็สามารถจอยกันได้นะครับ Guild War นะครับเข้ามาจะได้สตาร์ทได้สักทีครับโอ้โหคนไม่เต็มสตาร์ทไม่ได้ครับพลาดโอกาสไปเยอะเหมือนกันครับ โอเคครับมาดูเดือนนี้กันนะครับเดือนนี้เป็นเดือนของเชยอนชินจังนะครับก็จะ รวมทั้งหมดนะครับพ่อแม่นะว่าไปอ๋อไม่มีแม่นะครับมีแต่คุณพ่อแล้วก็ เชยอนชินจังแล้วก็ผองเพื่อนนะฮะ โอเค เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับก็ชูโรงครับเปิดตัวมาก็โฆษณานะครับว่า แบบไอ้นี่ไง ตัวชินจังเป็นไง ชิโนสุเกะนะครับชิโนสุเกะชินจังนะครับ boost daily area ครับก็คือแบบ เพื่อนรอบๆนะครับทั้งหมดนะครับก็เพิ่ม อัตรา การตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Critical Hit นะครับก็คือให้ตรงแล้วก็ Critical Damage อีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวก Attack เข้าไปอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอะไรจะบัฟอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับนี่ครับแล้วก็ Cancel Buff ด้วยนะครับ ของศัตรูนะครับแล้วก็ที่เป็นอมตะด้วยนะครับ แถมเนี่ยครับ Deal Damage Heavy Area นะครับเขาบอกว่าเนี่ย Damage ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็โจมตี พื้นที่รวมๆกันนะครับแล้วก็ ส่วนความสามารถอื่นๆนะครับก็เพิ่มขึ้นในส่วนของ ไอตัวแร่นะครับเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับพวก Line Ranger ที่ เป็น summon อ่ะไปดูอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับสองตัว ฮิมาชิโร่นะฮิมาชิโร่นะครับนะก็เป็น น้องนะครับแล้วก็บวกกับหมานะฮะ บ้านจริงจังนะครับ ก็ใส่เลยนะครับแล้วก็ cancel เนี่ยใบแล้วก็แบบ cancel ในตัวนี้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับแล้วก็เพิ่ม อัตราการ หลบหลีกนะครับแล้วก็ ความทนอีกนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลบโหหลบกับทนได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแล้วก็เพิ่มเลือดให้ด้วยนะฮะ ก็ skill ก็จะคล้ายๆกันนะครับเมื่อเราฆ่าศัตรูได้ปุ๊บแร่เราก็จะวิ่งได้เร็วขึ้น นะครับรุ่นอื่นก็ค่อยๆไล่ เรียงกันไปนะครับก็จับไปเดี๋ยวเดือนนี้ผมก็ได้เลิกครับก็ได้จับแล้วก็มาพร้อมเกียร์เหมือนเดิมครับเป็นชุด นะฮะการ์ตูนที่ชื่นชอบของชินจังนะครับเป็นชุดนักเรียนถุงเท้าแล้วก็ ชุดเอ หน้ากากเนี่ยผมก็จำชื่อไม่ได้นะฮะอ่าไม่เป็นไรครับไล่ไป ก็เดี๋ยวอย่างอื่นก็คงเนี่ยเป็นทั้งชุดนอนเป็นทั้งตุ๊กตานะครับ ถ้าคุณรู้ยังจำเรื่องชินจังได้ ผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้น่าจะยังมีอยู่หรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ ก็ไม่ได้ดูทีวีพวกการ์ตูนมานานแล้วเหมือนกัน โอเคเราไปไล่เรียงกันรายละเอียดของตัว Line Ranger ดีกว่าของ เดือนนี้ของชินจังดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับ ตัวนี้ผมก็ได้ไปเรียบร้อยเป็นตัวฟรีนะครับ ตัวฟรีก็ตามสภาพนะครับ เป็นสายถึกก่อนเลย ดูนะครับ อัตราการหลบหลีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบ วินะครับ แล้วก็ป้องกัน เวทและการโจมตีโดยตรงนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน สิบ วิเหมือนกันนะครับ แล้วก็โจมตีนะครับ โจมตีหมู่นะครับ สองพัน เลยนะครับ นี่นะครับ ความแม่นยำของศัตรูนะครับ ลดลงไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สิบ วินาที ถือว่าเยอะนะครับ สองพัน นะครับ ตัวฟรีนะครับ อันนี้ก็เป็น buff เออ ผมต้องพูดอีกนิดนึงนะครับ มันจะมี buff เนี่ย พวกอย่างเงี้ย คือเหมือนกับว่าทาง Ranger เริ่มออกว่า ถ้าคุณใช้พวก Ranger ประเภทเดียวกันอ่ะ มันก็จะมีส่งเสริมกันบ้างใน บางอย่างนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ ยังไม่มีอะไรมากครับ เป็นการแพ้ทางนะครับ อ่ะ โอเค ผมจะไปตัวที่เป็น hyper เลยนะครับ เพราะว่า เพื่อนนะคะ เนเน่ครับ เนเน่ชังนะครับ ก็คือเพื่อนนะครับ ใช่ไหมเดียเพื่อนนะครับ เพื่อนที่แสนดีนะ <laughs> ของชินจังนะครับ เนเน่นะครับ สาย strength เหมือนกันนะครับ ก็ธรรมดานะครับ ไม่ได้ใส่ strength ก็ส่วนใหญ่ก็ จะไม่ได้โจมตีกลุ่มนะครับ เราผมก็มาดูความสามารถ skill rate นะครับ use rate ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ ไม่ยอมเพิ่มสักทีนะครับ ไม่เป็นไรครับ มาดู skill หลักๆครับ cancel buff นะครับ แล้วก็ attack area สองพัน damage นี่ enemy knockback ด้วยครับ กระเด็นไปนิดหนึ่งด้วยครับ อ่า มาดูท่าสองครับ เพิ่ม speed นะครับ แล้วก็ ป้องกันนะครับ การโจมตีโดยตรง เจ็ด วินะครับ แล้วก็ทำให้ ทนอีกนิดหนึ่งนะครับ ทนแต่ skill ของศัตรูอีกนิดหนึ่ง ห้า วินะครับ คือ ไอ้พวกสาย strength เนี่ย ระยะ การโจมตีมันจะใกล้ครับ เห็นไหมครับ เก้าสิบเองนะครับ เนี่ยปุ๊บ เจ็ดสิบ ก็ไม่วิ่งไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ มาดูครับ Fan of Mopi อ่า คาซามะคุงนะฮะ ก็คาซามะคุงนะครับ เดินช้าอีกต่างหาก โอ้โห สายแห่งความสะอาดแต่ดันช้านะครับ ขอดูก่อนนะครับ แท็กตีประมาณนี้ ตีค่อนข้างไกลพอสมควรครับ น่าจะอยู่ประมาณแถวสองแถวสามครับ สองร้อย นะครับ อ่า ตีสเปซด้วยนะครับ ตัวนี้ดูน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะ skill use rate ก็ สามสิบ นะครับ มาดู skill กันดีกว่าครับ เพิ่ม attack นะครับ สองร้อยห้าสิบ ครับ เป็น area damage นะครับ เพราะว่ามันมันตีตีหมู่ครับ มันก็เลยแบบโดน area ที่เป็นหมู่เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็ลดความทนทานลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดป้องกันเวทไปอีก สามหมื่น กว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าไอ้ลดแบบพวก ป้องกันอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะ มันดูไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ โอ้โมพี่ อ่านผิดขออภัยด้วยครับ เพิ่ม Attack Speed นะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้มันมี buff ที่ช่วยเร็วขึ้น แล้วก็ ความแม่นยำเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ cancel พวกแบบเวลาเราโดน damage แล้วติดพิษอย่างเงี้ยครับ ด้วย ก็ดูแล้วก็ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ไปเลยครับ น้องสาวแล้วก็หมานะครับ ฮิมากับชิโร่นะฮะ ฮิมาวาระถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เนี่ย cancel นะครับ ว่าตัวที่ชูโฆษณาเมื่อกี้นี่แหละครับ เนี่ย ยกเลิกศัตรูที่เป็นอมตะนะครับ แล้วก็สามารถทำให้ ศัตรูเนี่ยใช้ skill ไม่ได้ตั้งหกวิเลยนะครับ นี่ apply charm effect หนึ่ง enemy นะครับ ก็คือ เปลี่ยนนะครับ ศัตรูมา น่าจะเป็นพวกเรานะครับ แต่นี่ไม่แน่ใจนะครับ ต้องรอถ้าจับได้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องดู skill ก่อนว่ามันจะออกเป็นแบบไหนนะครับ เพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราการทนอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ เอช พี เนี่ย พุ่งปีนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดวินะครับ ถือว่าตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่ดีเหมือนกันนะครับ เรามาดูพระเอกของเราดีกว่า เคจอนชินจังนะครับ เร็วเลยครับ เห็นไหมครับ คือสายเอจิมันเร็วอยู่แล้วนะครับ เอจิก็คือความเร็วนะครับ เห็นไหมเป็นรูปสายฟ้านะครับ ระยะดีกว่า สามร้อยหกสิบ ถือว่าไกลมาก ไกลพอสมควรเลยครับ ค่อนข้างไกลเลยครับ เป็นแนวหลังเลยครับ โอ้โห สปีดร้อยหนึ่ง ไกลพอสมควรนะ โอ้โห ดูดิฮะ ใช้ได้นะครับ เคยอนชินจังทำไมอยู่ไกลๆก็ไม่รู้ครับ ก็เพิ่ม critical การ การตีที่มันเกิด crit เหมือนกับตีให้เกิดความรุนแรงขึ้นนะครับ critical เกิดความรุนแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวินะครับ แล้วก็เพิ่ม critical damage ไปอีก สามร้อย นะครับ ถ้าติด โอ้โห ติดคีย์อย่างเดียวครับ แต่ผมก็มองว่าติดคีย์ก็ยัง เฉยๆนะครับ มัน ไม่ ไม่ได้ดูตื่นเต้นอะไรขนาดนะครับ อ่า แล้วก็โจมตีด้วยครับ เพิ่ม สองร้อย น่าจะเพิ่มให้ตัวเองนะครับ อันนี้มันไม่ได้บอกว่าเพิ่ม area นะครับ buff only area เนี่ย น่าจะ คนเดียวนะฮะ แล้วก็อย่างอื่นก็ cancel นะครับ อมตะของศัตรู cancel ที่มี buff นะครับ แล้วก็ Attack Area สามพัน นะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ ถือว่าเยอะสุดๆเลยครับ อันนี้ก็ไม่ได้โจมตีหมู่นะครับ ตัวเดียว ดูน้องสาวอีกทีครับ วิ่งเร็วอย่างเดียวนะครับ ก็ถ้าดูแบบเผินๆผิวๆนะครับ ตัวนี้ อ่า น้องสาวนะครับ ยืนระยะเกือบใกล้ๆกัน สองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยหกสิบ ครับ เกือบใกล้ๆกันก็ประมาณ ถ้าชินจังเป็นแถวสี่นี่ก็ประมาณแถวสามนะครับ แต่ก็คือตีเร็วครับ ข้อดีคือตีเร็ว แล้วก็ตีหมู่ด้วย อ่า โอเค ประมาณอย่างนี้ก็ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับ ตัวไฮไลท์ที่เป็นชินจังกับตัวน้องสาวครับ แน่นอนนะครับ มันเป็นพระเอกครับ ยังไงมันก็ต้องมีไฮไลท์ที่ดีอยู่แล้วครับ ส่วนตัวอื่นก็เฉยๆนะครับ อย่างอื่น Line Ranger ก็ยังทรงๆอยู่นะครับ ต้องบอกว่าทรงๆอยู่เพราะว่าไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นพอรอบที่เป็นแบบครบรอบเจ็ดปีไปนั้นแล้วก็ผมก็ไม่ได้ไปไปเล่นนะครับ ครบรอบเจ็ดปีนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ อย่างอื่นก็ทรงตัวนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอบนี้ก็จะจับนะครับ กาชาหลังจากที่ไม่ได้จับมันนานแล้วนะครับ ก็อันนี้คนในกิลด์ครับ เหลืออยู่ประมาณ สิบสาม ชีวิตนะครับ ยังไงก็ร่วมด้วยช่วยกันครับ จอยกันได้ครับ ครบห้าสิบ เราจะได้สตาร์ท แล้วก็จะได้ไปกิลด์วอลสักที ไม่ ไม่ ไม่ได้ไปสักทีนะครับ อ่า กลับมาดูกาชานิดหนึ่งนะครับ ก็แยกเหมือนเดิมนะครับว่าคุณจะเอาสองตัวหลังๆนี้เลยหรือเปล่า ผมว่าก็ดีนะครับ สองตัวนี้ก็ถือว่าดีกว่าไอ้ห้า ห้าตัวนี้เนาะ อืม ค่อนข้างดีกว่านะครับ ถ้าเทียบกันบัตรต่อบัตรนะครับ ก็ดูว่า อ่า ปาของมั่ง ปึ๊บ อ่า เอามาวิ่งไป จริงจังปาขนมไหม ปึ๊บ อ่า นั่นนะครับ อ่า อ่า ไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างอื่นก็ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นนะครับ เดือนนี้ ผมมีตั๋วฟรีครับ ผมก็กดตั๋วฟรีไปก่อน ก็ต้องบอกว่าถ้าเผื่อได้ตัว Line Ranger ตัวใหม่นะครับ ของเดือนนี้ก็จะมารีวิวให้ดูก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าได้ก็หยุดนะครับ คงไม่กดต่ออย่างบ้าคลั่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็อย่างอื่นก็ Line Ranger ไม่มีอะไรอัปเดตครับ อยู่ทรง ทรงอยู่แค่นี้ครับ คือสตรง stage นะครับ ก็มันเป็นที่น่าเสียดายครับ มัน เหมือน เหมือนตันนะครับ เนี่ย คือไปต่อไม่ได้ครับ หยุดอยู่แค่เนี่ย stage สี่ร้อย เนี่ย คือ สี่สี่สี่ ก็หยุด หยุด หยุดไปเลยเฉยแบบ อันนี้ก็ต้องบอกว่าน่า น่าเสียดายจริงๆนะครับ ก็ ฝากบอกทีมงานก็แล้วกันนะครับ ถ้าผ่านมาคลิปผมนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ยังมีลมหายใจแล้วก็ยังทำอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ห่างเหินไปไหนนะครับว่า เออ คุณน่าจะพัฒนาอย่างอื่นได้บ้างแล้วเนาะ ก็ มันจบอยู่แค่นี้เองเหรอเนี่ย คุณมีแค่ Guild War แค่นั้นเหรอ แล้วก็แถมยังเป็น Beta อยู่ด้วยเห็นไหมครับ ยังไม่ได้เป็นอย่างอื่นอีก ก็ค่อนข้างน่าเสียดายครับ เกมอยู่มาได้ตั้งแบบ เจ็ด ปีอะครับ ดูนะครับ คุณก็มีแค่รูปแบบที่แบบ ก็ถือว่าเดิมๆอยู่ก็แล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ของเดือนนี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังรับชมรับฟังและติดตามมาตั้งแต่ต้นมานะครับ ช่องก็เป็นช่องเล็กๆนะครับ ไม่ได้ได้โตใหญ่อะไรมากมาย ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ถ้าเห็นคลิปดีๆยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ